สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ โยนโยน พ่อควานของเราก็กำลัง จะพา เอาหญ้านะคะ ไปให้คุณยายคำแพงนะคะบ่ให้ไปน้ำบ่ เดี๋ยวเราดูทาง ไปหาคุณยายคำแพงนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะ ทางเดินนะคะ ทางเดินทางเอาหญ้าไปให้คุณยายก็ค่อนข้างที่จะ ลำบากเลยนะคะ นี่นะคะ ทางไปหาคุณยาย พ่อควานก็ขับรถไปนะคะ เอาหญ้าไปให้คุณยายนะคะ ทางนู้นนะคะ แม่ควานจะไปได้ไหมเนี่ย ค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าแฉะมาก สมุนก็เดินตามนะคะ มูมูภูผานะคะ เราไปต่อ ฝั่งนี้ก็จะเป็น พลายพรชัยนะคะพลายพรชัยจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ พลายพรชัย โอ้ยบักนัดล่วง พ่อ เอาไปได้แค่กอเดียว นี่ค่ะคุณยายอยู่ตรงนี้นะคะ ทางมาหานี่ค่อนข้างที่จะลำบากมากๆเลย โอ้ยเบิ่งหนาเจ้า <laughs> คุณยายเล่นโคลนนะคะ แล้วก็จะมี น้ำคลอง อยู่ใกล้ๆเลย เวลาคุณยายกินอิ่มหรือว่าอยากเล่นน้ำก็ลงเล่นได้นะคะ วันนี้ก็ฝนตกไม่แรงเนาะไม่หนักนะคะ ถ้าฝนตกหนักก็ จะท่วมมาถึงข้างบนนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ฮะ นะคะ แสดงว่า เล่นน้ำโคลนเรียบร้อยแล้วนะคะ เล่นโคลนเรียบร้อยแล้ว นี่คืออาหารเย็นนะคะอาหารเย็นของคุณยายคำแพงนะคะ วันนี้ก็คือเสร็จภารกิจแล้วนะคะของคุณพ่อควานเนาะนะคะของพ่อนกของเรา เสร็จภารกิจแล้วสปาโคลนนะคะคุณยายวันนี้ บูนบักนัดเมสองโกอยู่คุณ เอา ย่ามสิไปก็ไปดื้อๆเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ชวนขึ้นรถบ่เคยมีนะคะ ชวนขึ้นรถบ่เคยมี ไปก่อนตลอด ไปน้ำดอก ไปแล้วนะคะพ่อควานไปแล้วไปหมู่ไป แลนแลน สมุน <laughs> บรรยากาศนะคะบรรยากาศที่สวนช้างไทยๆนะคะเจ้าหมูมู กับภูผา แม่ไปไหนหนูต้องไปตามนะคะ ต้องไปตามด้วยเสมอ ไปกลับบ้าน ไปลูกไปไป ไปเร็ว ไป ไปเลย ไปเร็ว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  มูไป ไป ตรงนี้ก็จะเป็น แม่พังบุญมานะคะ ยายบุญมา เยอะเนย เยอะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะน้องหมาไม่กลัว ไปสิภูผาเอาเอา เอาเอา ใครจะกลัวใครเอา โอ้โหไม่กลัว ไม่กลัวน้องช้างเราเลย วิ่งผ่านแบบหน้าตาเฉยนะคะ <laughs> วิ่งผ่านแบบหน้าตาเฉยเลย ไม่กลัวโอปอสักนิดเลย เม่ง เม่งไอ้เม่ง ว่าน ว่านไอ้ว่านอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะดีดีดี อะยังไงยังไงลูก บรรยากาศที่บ้านช่วงเย็นๆนะคะ โอ้โหดูน้องมุกดาดูท่ายืนของนางนะคะ โยกแบบนี้เลยนะคะ โยกมาก นี่ก่อนนี่ก่อน นี่ก่อนนี่ก่อนแม่ไปก่อน ไปก่อนไปก่อน เฮ้ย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 เดินตามเดินตาม เดินตามเดินตาม คือ ยังติดใจมูอยู่ ยังสงสัยในตัวมูอยู่ อะไรคะลูก น้องเหม่ง เหม่ง ไงลูก ให้แม่โอ้ยจับโอ้ให้แม่จับ น่ารักมาก ลูกสาว ลูกสาวน่ารักมากเดี๋ยวเราค่อยๆเข้าแบบว่าใกล้ๆนางบ่อยๆนะคะ ไม่เอานะขาหลังอ่ะไม่เอา ไม่เอานะขาหลังแม่ไม่เอาวิวิวิใส่หัวดักเด็ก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 ใส่หัวดักเด็ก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  ไม่เอา ไม่เอาฉันกลัวขาหลังเธออะโอปอ เฮ้ยทันทัน จับได้ไหมจับได้ไหม จำได้ไหม หุยหุยหุย อยากเล่นกับแม่อยู่นะ แต่แม่ไม่กล้าเข้าใกล้หนูมากอ่ะปอ ไม่กล้าเข้าใกล้หนูมากกลัวโดนเตะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเล่นแรงเล่นแรงเล่นแรง โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวอ้าว สู้ เหม่งสู้ เหม่งสู้ สู้ตาย สู้ตายโอ้ขาหลังขาหลังขาหลังหัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา นิ่ง นิ่งเลย เออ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  เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะอุปต้องระวังนะคะ น้อง เหม่งของเรา โยนเอ้ยโยน โยนเอ้ยโยน ดูพี่มุกดาโยกก่อน โยกจริงโยกจัง แม่ไพลินคนงามนะคะ คนงาม คนงามแสนสวย หนูกินนมหน่อยแม่จ๋า อ้าว งง สงสัยอะไรปอ กินนมแล้ว แม่หันให้กินนมแล้ว แม่ควานก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ครอบครัวน้องโอปอแฟมิลี่ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ